เราเหลืออยู่จริงในขณะเดียวที่เราสัมผัสได้จริงคือปัจจุบันขณะ คุณจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวคุณ ฟังคุณแม่ใหม่ คุณจะไม่ฆ่าตัวตาย เพราะคุณจะยอมรับความเป็นจริงอย่างไม่ยอมจำนน ที่จะอยู่อย่างนั้น การฆ่าตัวตายไม่ใช่เป็นทางออกและเป็นทางตัน การหนีคุณจะไม่มีการพบอิสรภาพ คุณต้องเป็นนักเผชิญ ที่มีสติปัญญาอารักขาจิต ยอมรับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น แต่ไม่ยอมจำนนที่จะเป็นในสิ่งที่มันเคยเป็นมาแต่ก่อน หายใจเข้าอีกครั้ง ถามตัวเองว่าถ้ามันเป็นลมหายใจสุดท้าย คุณอยากหายใจยังไง